อิเล็กทริกนะครับไม่ได้มานานมากนะร้านนี้ ร้านนี้เขาจำหน่ายพวก เครื่องเสียงแนว พี เอ นะครับกลางแจ้งนะ ประเภทตู้งานเวทีต่างๆนะครับ วันนี้ก็อาจจะ เบาบางสักนิดหนึ่งนะครับสินค้า <laughs> ข้างหน้านี้ส่วนมากจะเป็น แผ่นดินไหวนะครับ แต่วันนี้รู้สึกจะเป็นสูตรของอะไรเนี่ย เป็นชุดก็มีนะครับนี่ข้างหน้าเนี่ย เมกาอิเล็กทริกนะครับบางบอนนะครับอ้าว <laughs> วันนี้มาแอบซุ่มมาแอบซุ่ม สวัสดีครับผม นี่มีคนแอบอยู่ด้านหลังด้วยเดี๋ยวถ่ายให้ดู โอ้ทำอะไรกินเนาะ สบาย สบายดีสบายดีเออ ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเลยนะครับ ร้านเมกาอิเล็กทริกบางบอนนะครับวันนี้ ผมไม่ได้มานานนะครับวันนี้ก็มีโอกาสผ่านมา จัดชุดไปเยอะเลย วันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับช่าง นะ ดอกตัวไหนครับ สิบห้านะครับเนี่ย เนี่ยนะครับด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าของเขาเนี่ยสูตรอะไรอยู่ข้างหน้าครับ ลำโพงสูตรอย่างนอกอยู่ข้างใน สิบห้านิ้ว บี วี นะครับเดี๋ยวผมไปดูนิดนึง เป็นสิบห้านิ้ว บี วี นะครับด้านหน้านะ เนี่ย ส่วนมากสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรรถแห่นะ บี วี ก็ อ่าเสียง เสียงกระแทกนะเสียงกระแทกลงด้านหน้านะ แต่ถ้าเป็นพวก สูตร ออเดอร์หกก็จะเป็นประมาณว่าเบสลอยไกลนะครับ สนใจเครื่องเสียงแนว พี เอ นะครับหรือชุด คาราโอเกะ ร้านนี้เลยนะครับเมกาอิเล็กทริกบางบอนอ้าวเจ้สวัสดีครับ <laughs> ไม่ได้มานานเจ้ ไม่ได้มานาน สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม มีทั้งลำโพงประเภท บลูทูธนะครับ ลำโพงสำเร็จรูปนะครับ ดอกหน้าเปิดเดี๋ยวเดินดูข้างในก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ช่างยังไม่พร้อม <laughs> วันนี้เราลุยเองนะ นะ สนใจลำโพงนะครับ ดอกลำโพงคันนี้ก็มีนะเดี๋ยว พิกัดก็อยู่เอ่อ ตรงบางบอนนะครับ เดี๋ยวผมดูดอกลำโพงหน่อย สาวมิลาน มีหลากหลายแบรนด์นะครับสนใจก็สั่งได้นะร้านเนี้ย เพราะว่ามีจัดส่งนะครับ ช่วงส่วนมากเครื่องเสียงนะครับก็จะเป็นช่วง ปีใหม่นะครับ ปีใหม่ช่วงเนี่ยลอยกระทงเนี่ย เดี๋ยวจะเริ่มละ วันนี้มาไม่ได้นัดหมายใครนะ อ๋ออันนี้ใส่ดอกอันนี้เขาเรียกดอกอะไรครับ สูตรคว่ำ
บีไอตัวนี้สูตร บี วี
บี วี
ใช่สิบห้านิ้ว
อ๋ออันนี้การการใส่ดอกก็คือใส่ดอกคว่ำลงไปอย่างนี้เสียงมันก็จะกระแทกลงข้างล่างใช่ไหม
บี วี ใช่ครับ
อ๋อนี่อันนี้อันนี้
แต่จะเป็นหน้าเปิดเสียงจะนุ่มๆ
อันนี้สิบห้าใช่ไหมครับ
สิบห้า
สิบห้านิ้ว พี วี นะครับอันนี้ใส่สูตร กำลังประกอบตู้ด้านหลังนะ อ๋ออันนี้เราใส่ดอกเองเลยใช่ไหม
ใส่ดอกเองที่เพิ่งเข้า
ครับผม อันนี้ใส่ดอกของอะไรครับ
นี่เป็นของคิงว่านี่คิงว่าใช่ แล้วก็ ดี ไอ พี เอส ไอ ครับ หลายยี่ห้อคานี้แล้วแต่เราใส่
นี่มีผู้สาวอยู่ด้านข้างเลยนี่ เมื่อกี้แอบมาซุ่มดูอยู่
ทำกับข้าว
อะไร
แอบมาแล้วแบบว่าไม่บอกอะไรเลย
เออ มามาพอดีมาตลาดลาวบางบอนเนี่ย
ขายยัง
ขายแล้วโอ้ยมันจะวายแล้วมันจะมันจะเลิกแล้ว
ช้าฝนตก
เออ
ดีนะเมื่อวานนี้จัดร้าน
เดี๋ยวเอ่อวันนี้เรามาแบบฉุกละหุกนะครับคือแนะนำร้านนะครับร้าน เมกาอิเล็กทริกนะครับบางบอนบางขุนเทียนนะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านที่อยากได้เครื่องเสียงแนว พี เอ อ่าเครื่องเสียงชุดรถแห่นะครับ จัดงานปาร์ตี้สังสรรค์ลงห้องอาหาร ก็ติดต่อที่นี่ได้นะครับนะมีแทบทุกอย่างนะ มีทั้งชุด ที่จัดไว้พร้อมเปิดนะครับ เนี่ยอย่างพวก power ก็จะเป็นของ Hot Rock นะครับ คอมสันนะครับ สาวมิลานนะครับ ก็คือจัดจัดได้ตาม ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บรูปนิดนึงนะวันนี้อาจจะไม่ได้คุยกับเจ้าของร้านเท่าไหร่นะ ลำโพงแฝนก็มีนะครับไฟเวทีต่างๆหรือว่าลำโพงชุดคาราโอเกะห้องอาหารนะครับก็มีนะครับ อันนี้อยู่ด้านหน้านะ โอ้ปกติของจะเยอะนะแต่วันนี้รู้สึกของน้อยไปนิดนึง เนี่ย ถ้าชุดอย่างนี้ก็เป็นชุดที่เขาพร้อมเปิดนะ มี power mix ตัวหนึ่ง ลำโพงสิบสองนิ้วนะครับ แล้วก็สิบห้านิ้วชุดหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทต้นๆ